น้อมถวาย แด่องค์พระสัมมา จวบจนกว่าชีพวายทุ่มทำงานถึงวัน สุดท้ายชนะ
อืม ครูผู้ใหญ่ชอบจังเลยเป็น นักบวชเนี่ยเป็นพระ ได้ขี้เกียจทำมาหากินนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ทราบว่า ขยันแบบนั้นแล้วมันจะได้อะไรเนี่ย พอเห็นก็ได้เหมือนเหมือน ที่เคยเห็นอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ มันไม่ได้มีความสุขแล้วมันก็ไม่ใช่งานที่แท้จริงของชีวิตนะ โดยศึกษา จากพุทธประวัตินี่แหละ คือตอนเป็นนักเรียนก็อ่าน ประวัติบุคคลสำคัญของโลกนะ เออ ชีวิตของเขาตันน่ะ เป็นมหาเศรษฐีก็แค่รวย <laughs> แล้วก็มีบริษัทในเครือเยอะก็เห็นเขียนเอาไว้งั้นนะ อย่างมากก็ทำบุญสงเคราะห์โลก ที่มหาเศรษฐีของโลก หรือผู้นำของประเทศก็ไปตัน ไปตันต้องเป็นนายกกับประธานาธิบดีเนี่ย เหนื่อยแทบตายเนี่ย มีแต่คนร้องทุกข์อย่างนั้น <laughs> ดูมัน มันไม่มีอะไร มันก็งั้นๆน่ะ เอออย่างมากก็ที่สุดก็ตรงนี้เลย แล้วมาอ่านพุทธประวัติเนี่ยชอบมากเลย ชอบมาตั้งแต่เด็ก เด็กจะแสวงหา คือชอบอ่านนะ พุทธประวัติที่ชอบมากเลยตั้งแต่เล็กๆชอบ แต่พออ่านไปแล้วอยากเจอคนที่ทำงี้ได้เนี่ย
อ๋อ
<laughs> อย่างนั้นก็เป็นพยานจะได้ มั่นใจอย่างเงี้ย หรือตอบคำถามของเราได้ เออนึกถึงวัยเด็กวัยเด็กๆนะ เออเป็นไปได้ไงก็ไม่ทราบเลย มันก็ สิบขวบมั้งแถวๆนั้น ไปคนเดียวนะ ไปตามถ้ำไปอะไร จะไปหา ผู้วิเศษที่ มีคุณวิเศษที่ เราเห็นแล้ว ชอบศรัทธา และสอนได้นะ ไป แต่ไม่เจอนะจ๊ะไม่ไม่เจอเจอแต่ห้องปฏิบัติธรรม ตามถ้ำตามนู่นตามนี่ แต่ก็ชอบเงี้ยชอบ ไปเรื่อยๆไปไหนไปคนเดียว สบายใจ เราก็ไม่ต้องขัดคอใครใครไม่มาขัดคอเรา <laughs> ไปแสวงหานะ ว่าเกิดมาทำไม อะไรก็เป้าหมายชีวิต ถึงเป้าหมายชีวิตนั้นได้อย่างไรนรกมีจริงไหมสวรรค์มีจริงไหม กฎแห่งกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้ เราจะได้ทำได้ถูก คิดแค่นั้นอยากรู้อะ แต่ถ้าใครตอบได้ก็จะยอมเป็นศิษย์ท่าน ก็หามาเรื่อยตามหลับตำราก็หา ตามป่าตามเขาที่ไม่ไกลนักนะจ๊ะเพราะยังเด็ก ก็ไปแสวงหา แต่ชอบพระธุดงค์นะหัวหน้าชั้นก็คงชอบพระธุดงค์นะ ใช่ไหมจ๊ะ เออชอบไปหาใช่ไหมจ๊ะ คือ เห็นแล้วชอบอ่ะเออชีวิตนี้มันเป็นอิสระนะ แต่ก็จะไม่ได้เข้าใจอะไรลึกซึ้งนะแต่ชอบ คือเข้าไปใกล้แล้วมีความสุขนะ คือท่านพูดไม่กี่คำก็มีความสุขอ่ะแต่ก็ ในวัยเด็กก็ยังไม่ได้อะไรนะ นอกจาก มีความสุขชอบเห็นพระธุดงค์เนี่ย ชอบมาก เออ หัวหน้าฉันก็เป็นใช่ไหมจ๊ะถึงข้ามเกาะมาเนี่ย <laughs> แล้วครูผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็ไปตามสำนักต่างๆเรื่อยๆนะ ไปไปถามคำถามเนี่ยเนี่ย แล้วอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วก็มาเจอคุณยายให้คำตอบ ชีวิตก็เลยหยุดอยู่ที่คุณยายตรงนี้แหละ เออ เจอผู้ที่ รู้จริงทำได้จริงสอนได้จริงอีก อย่างนี้ดี ชอบมาก เพราะฉะนั้นพอตอนนั้นนะ อนาคตเลยนะ จะมีกินหรือไม่มีกินจะสอบตกรีทาย ไม่โหซา <laughs> คือมันมองไปอนาคตมันว่างเปล่าอ่ะ มัน ไม่ได้กังวลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเฉยๆนะอารมณ์ช่วงนั้นนะยังนึกออกเลยเนี่ย อืมมันดี เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ ตื่นแต่เช้านะ โอ้ จากเกษตรบางเขนก็ ขึ้นรถ มาหายายเนี่ย เพราะท่าน ตอบคำถามได้นะ แต่คำถามอะไรที่เป็นประโยชน์ท่านจะตอบได้ทุกคำถาม แต่คำถามไม่เป็นประโยชน์ก็ขี้เกียจถามเหมือนกัน ก็พอกันนะ <laughs> เออท่านไม่รู้หนังสืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แต่ทำไมท่านตอบคำถามเราได้ วิธีตอบของท่านที่เห็นท่านนั่งหลับตาเฉยๆนิ่งๆสงบสงบ ชอบท่าอย่างเพราะท่านนั่งตัวตรงๆเนาะ สงบเสงี่ยมสง่างาม พูดถึงโง่เฮงท่านนี่นะ ถ้าเทียบกับ ครูบาอาจารย์อื่นที่ผ่านมาเนี่ย ถ้ามองผ่านๆเนี่ยสู้เขาไม่ได้หรอก เอาคุณยายของเรา ท่าน บางๆ ตอนเจอกันตัวท่านสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น แต่นวลนะ ผอมนวล <laughs> นวลออกมาจากกระดูกรู้ไงไม่ทราบนะ <laughs> มันเส้นเอ็นเส้นเอ็น ดูนวลน่ะ ตรงนี้จะแตกต่าง จากที่ผ่านๆมา แต่พอมองพิษเข้าไป ชอบดวงตาท่านน่ะ ดวงตาท่านจะใสๆเด็ดเดี่ยวนะ เด็ดเดี่ยว เออชอบ แล้วก็เด็ดเดี่ยวแต่ใจดีเนี่ย ใจดีดีไม่เคยโดนดุเลย แต่โดนอบรมอย่างที่เล่าให้ฟัง <laughs> สอนทีบางเรื่องสามเดือนนะ <laughs> ดีจังเลยเนี่ย เออ นั่นแหละจนเป็นจุดที่โอ้อยากมีชีวิต ที่จะเป็นนักบวชเงี้ยนะ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าวันๆก็ไปอย่างเงี้ยไปอยู่คลุกอยู่กับยายเนี่ย คิดดูถ้าไอ้ตรงนั้นไม่มีความสุขเนี่ยคนเราอยู่ไม่ได้หรอก แล้วก็ไม่ใช่ว่า กุฏิที่พักของคุณยายหรือบ้านหลังเล็ก มันจะสวยงามมากมายอลังการอะไรก็ไม่ใช่นะ เออ ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆแต่สามชั้น คฤหาสน์น้อยๆแล้วก็แต่ว่าสะอาด แตกต่างจาก ที่ผ่านเดินผ่านไปทางไหนก็ไม่สะอาดเท่านี้เนี่ย เพราะ โอ้โหอะไรสะอาดตั้งแต่ฝาบ้าน ฝาไม่ใช่เฉพาะในบ้านฝา ด้านนอก ไม่อนุญาตให้ฝุ่นจับ แมงมุมแมง อะไรก็ห้ามจับ ไม่ไปที่อื่น ตามต้นหมากรากไม้นะให้ไปนู่น จะสะอาด ชอบเนี่ยมันสบายใจเออความสะอาดให้ความสบายใจเหมือนกันนะ แล้วก็พอเข้าไปก็ นี่ภาพยังเจยังชัดเจนอยู่เลยแม้เขาจะรื้อหลังนี้ไปแล้วเนี่ย ข้างล่างก็เป็นไม้ ที่ปูชั้นล่างนะชั้นหนึ่ง <laughs> นั่งได้แต่ยืนไม่ได้เนี่ยเวลามุดเข้าไปเนี่ยต้องก้มๆเลย นี่ ชั้นหนึ่ง ชั้นมหาสติ คือถ้าไม่มีสติก็ศีรษะจะโขก อ่าจะพอก้มไปโป๊กอย่างเงี้ย <laughs> พื้นข้างล่าง จะปูไม้ธรรมดาอย่างเงี้ย แต่ทำไมสะอาดจังเลย สะอาด สะอาดก็น่านั่ง นี่นะ ก็สะอาดหลังใหญ่ถ้าไม่สะอาดก็ไม่น่านั่ง แต่นี่น่านั่งน่าอยู่ มันสบายใจแหละ มันเพิ่มความสบายใจตั้งแต่เห็นภายนอก พอเปิดประตูเข้าไป คูณสอง พอดูข้างล่าง คูณสาม ดูบันไดโอ้ฝุ่นไม่มีจับเลยทุกด้านเลยสี่ ขึ้นไปชั้นสองนะ เป็นชั้นที่คุณยายอยู่ ก็สะอาดสะอาดมีเสาหัวด้วน เนี่ยยังเห็นภาพ ชัดเจนอันเล็กๆไม่เคยมีคนนั่ง แต่ครูไม่ใหญ่นั่งซะมันแผลบเลย ชอบ ชั้นสามก็สูงสัก สูงกว่าชั้นสองสักเมตรเศษนิดๆขนาดสามชั้น แต่ที่ไปเนี่ยเพราะอยากไปหายาย คุณยายเนี่ย มันต้องมีทุกสิ่งอยู่ในตัวของท่านทั้งทั้งที่ ท่านก็ไม่ได้มีอะไร แต่ว่าความรู้สึกว่าไม่มีของท่านเนี่ย หรือขาดแคลนมันไม่มีอยู่ในตัวท่านเนี่ย เวลามองท่านเนี่ย เหมือนท่าน อะไรทุกอย่างมันอยู่ในตัวท่านหมด เราอยากได้แล้วก็ แค่ท่านแค่นั้นเองเนี่ย ดีตรงนี้จ้ะ แล้วยังไปจับเต้าปูนท่านนะเพราะท่านใหม่ๆท่านกินหมาก ท่านก็กินตามท่านบอกว่า ก็คุณยายทองสุข หัดให้กินกับเคี้ยว แล้วมัน อร่อยตรงไหนบอกเพลินๆ ถูกครูผู้ใหญ่ถามหนักเข้าเลยเลิกกันไปทิ้งเลย <laughs> หมดอารมณ์เคี้ยว <laughs> ดังนั้นนะ ตรงนั้นจะเป็นจุดที่มีความสุขมากที่สุดและชอบชีวิตนักบวชมากเลย ชอบ เพราะเวลาคุยคุณยายโอ้ ชีวิตมีอะไรที่น่าศึกษาอีกเยอะแยะเลย ซึ่งถ้าอยู่ทางโลกไม่มีวันสลับ ที่จะศึกษาได้ แม้เป็นนักบวชมีโอกาสมากกว่าแต่ถ้า ไม่ปฏิบัติไม่บำเพ็ญสมณธรรม ไม่เรียนรู้คือบวชไปวันๆนี้ก็ ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้อะไรจริงๆ ตรงนี้ไปได้ตรงที่อยู่กับยายเนี่ย ศึกษาโอ้ยิ่งเรียนรู้ เอ๊ะดีดิ ไปถึงจุดของการทำงานแท้จริงหลังจากท่านตอบคำถามอะไรมาได้ทั้งหมดก็ผ่านไปแล้วเราจะสอบผ่านแล้วแต่ไม่ครูบาอาจารย์เราได้ พอต่อไปถามลึกเข้าไปอีก เอ๊ะไม่จนคำถาม มันน่ามหัศจรรย์จริงๆพออ่านในพระไตรปิฎกนี่ ว่าโลกเกิดขึ้นกี่ครั้งดูกันอย่างไรอย่างงี้ไง เกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลาย เออ เวลาถามท่านท่านก็ตอบได้หมดเลยไงเนี่ย
โอ้
โลกเกิดขึ้นยังไงทั้งท่านท่านก็ไม่ได้สร้างโลกนะ
ครับผม
เออ อ่าตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลาย ก็ถามไปเรื่อยๆนะ ถามไปถามไปเออ ทำไมตอบได้หมดเลยเนี่ย ภพภูมิต่างๆเลยนะ มันหมายกับนรกสวรรค์เนี่ย พอสติเข้า ชักเลยไป เออ ชักไปพรหมรูปพรหมเออชักลึกเข้าไปเรื่อยๆเลย เอ๊ะก็ยังตอบได้อีกนึกว่าได้แค่นรกแค่สวรรค์แค่นั้นเองนะ เอ๊ะ มาอีกดีกว่าอย่างนี้มันก็มามาคุย ถามอีก ถามเรื่องนิพพานอ้าวตอบได้อีก
เออ
โอ้ อันนี้ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยอย่างนี้ชักหนกสิ ชักสนุกพอไปถามใครไปเองก็บอกอย่างนี้เลย นี่ถาม ท่านผู้เฒ่าร่าง ผอมบางสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็นแต่ตัวนวลดวงตาสุขใส ตอบได้หมด ถามเรื่องนิพพานภพสามโลกันได้อีก
ก็
โอ้ จะคิดจะหนีไปไหนแล้วเนี่ย ถาม ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ถามต่อไปอีก โอ้ นี่ แล้วเอ๊ะพูดได้ป่ะเนี่ย
ได้ครั
อืม
บ
ทำไมได้ล่ะ
วันนี้วันดี
อ๋อ
วันดี
วันนี้วันพระใช่ไหม
ใช่
เออก็ต้องพูดเรื่องพระพระนะ
ใช่
เออ <laughs> อย่าถือสานะ
ไม่ถือสา
อืม อาบางความเชื่อเขาแค่สร้างโลกนั่นนะ นี่ถามต่อ เอ๊ะเอ๊ะแล้วแล้วนรกสวรรค์นี่ใครสร้างนะ
เออ
อะตอบได้อีกอ๋อ ตายแล้วไปเจ็ดพันดีกว่านะอ๋อ เนี่ยโอ้ไปอีกโอ้ไปใหญ่กันเลยเนี่ย ไปเรื่อย เรื่องนี้จะไปให้ไปทุกวันได้อย่างไร เช้าถึงสองทุ่มกลับเช้าถึงสองทุ่มกลับจนกระทั่งเขาก็จะเป็นเด็กวัดนี้ ถามจักรวาลต่างๆเอ๊ะ ก็ดาไปได้นั่งยานอวกาศ ตอบได้ อะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้าไปเอามาจากไหนเรื่องนี้เออ ท่านบอกท่านจะสอนให้เออ นี่แต่ต้องบวชอ้าว นี่ไง <laughs> โอ้มันก็เป็นจะอีหน่อยเนี่ยนะ นี่แหละจากโครงการสมบัติหมู่เจ็ดพันรูปเจ็ดพันตำบลทั่วไทย นี่นี่นะ สามอาทิตย์นี้ อืม เพราะฉะนั้นอย่าไปเปลี่ยนศาสนา อย่าไปเปลี่ยนความเชื่อ มีของดีเยอะที่ใครๆเขาไม่รู้กัน อยู่ในพระพุทธศาสนา แม้เป็นชาวพุทธก็อย่าละเลย ในการมาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศึกษาแล้วก็ต้องนำมาฝึกฝนด้วยพัฒนาตัวของเรา ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและก็รู้แค่ไหนก็แล้วแต่ถ่ายทอดอาจเป็นยอดกัลยาณมิตรเป็นผู้ให้แสงสว่างยิ่งไง ง่ายๆสั้นๆแค่นี้ โอ้ยเราจะเป็นชาวพุทธอย่างหนุกหนานเลย นอกนั้นก็เป็นเรื่องของ ประเพณีอะไรต่างๆเห็นไหมจ๊ะวัฒนธรรมชาวพุทธก็ศึกษาเรียนรู้ แต่พอถามลึกเข้าไปอีกนะ โอ้ ถามเรื่อง นรกเราก็ไม่เอาไม่อยาก แล้วก็รู้ได้ในก็เอาแล้วเนาะ เพราะไม่ชอบไป ชอบไปอยู่นะ สวรรค์ก็เอาแล้วแต่พอฟังบ่อยๆชัก ชักอยากรู้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆกระทั่งไปถึงนิพพานเนี่ยนะ นิพพาน ปลื้มมากตอนช่วงนั้นนะ เวลาหลับแล้วฝันไปนานๆจะหลับทุกทีเนี่ย จะฝันเกี่ยวกับเรื่องนิพพานตลอด แปลกดีนะ ใจมันคงผูกพันมันเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ใจผูกพันแต่คุณยายมามาเล่าให้ยายฟังท่านก็บอก ตกกระแสธรรม เออ ตอนนั้นนะภาษาท่านนะ อย่าถือสานะ ก็คุ้นเคย พอท่านบอกนิพพานในนิพพานนี่อีกเอาหนักเข้าไปอีกโอ้ ทีนี้ก็ไปเรื่อยสิไป จนกระทั่งถึงถูกใจที่ เกี่ยวกับเรื่องพญามารเนี่ย พระขมารอ๋อ ตั้งแต่ถามกิเลสอาสวะเป็นยังไงต่างๆสาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปถึงนี่อือหือ แล้วเวลาท่านตอบเกี่ยวกับเรื่อง พระกับมารปะทะกันนี่นะดวงตาท่านวบวบโอ้ ยังก็มีแสงพุ่งวับโอ้ ชอบมากเลยอืม พระท่านทำได้ นี่นะจ๊ะ แล้วท่านบอกท่านไม่ใช่เพิ่งทำชาตินี้เนี่ย ทำมานานแล้วเออเอาหนักก็ไปอีกโอ้นี่ก็หนุกหนานเลยแต่ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง นี่แหละจ้ะ เพราะนั้นก็ตกลงกันว่าเอา บวชละ บวชแล้วก็จะมีพระน้อยๆนะ มียี่สิบเอ็ดองค์นะ หาที่หาที่สร้างวัดอะไรเสร็จที่วิเวกหน่อย ตอนนั้นมันวิเวกจริงๆเนี่ย ตอนนี้เริ่มสร้างวัดใหม่ๆแต่มาจากไหนก็ไม่ทราบเนี่ย ก็เลยจะไม่ต้องสร้างใหญ่เนี่ย
สา
อืม แต่เหนื่อยเหนื่อย
เรือหาย
เหนื่อยมากเลย นี่นะ เหนื่อยเหนื่อย ถ้าให้เลือกเนี่ยนะอยากย้อนกลับไปตอนช่วงอยู่กับยายเนี่ยนะ ตอนนั้นโอ้ ดีมากเลยเนี่ย เพราะมันยังไม่มี ภาระเครื่องกังวลอะไรต่างๆงานอะไรต่างๆแล้วร่างกายยังแข็งแรงนะมันยังสดชื่น ชอบมากเลยตอนนั้นนะ วันนี้ก็เวียนมาครบ นี่นะจ๊ะ วันคล้ายวันเกิดในเพศสมณะ ก็ ในฐานะเป็นผู้เฒ่าแล้วก็ขอเล่าเรื่องเก่าหน่อย
สา
นี่เนาะ เออนิดๆหน่อยๆนี่นะ
จอ
อืม แต่ชอบฟังมากตอนที่ท่านอยู่กับหลวงปู่นี่สิ
โอ
โอ้โห มันดีจังเลยอยู่ตรงนั้น การชิงชัยสู่การเป็นแชมป์ตีไข่แตก หนึ่งตำบลหนึ่งรูปในทุกพื้นที่ทั่วไทย กำลังเป็นที่หมายใจของทุกๆจังหวัดทั้งภาคภูธรและนครหลวง
สา
ถ้าได้ฟังยายนี่นะจ๊ะ เราแทบไม่รู้จะไปทำเราจะไปอยู่ทางโลกทำไมเนี่ย มัน ก็ทางโลกก็ มันงั้นน่ะ แต่นี่ไม่ซ้ำที่เลย
โอ
โอ้โห ไม่ซ้ำที่เนี่ย ไม่ซ้ำธาตุไม่ซ้ำธรรม
โอ้
แล้วไม่ซ้ำวิชาอีกโอ้ เราเรียนวิชาเดียวนี่ก็หืดขึ้นคอนะ แต่นั่นเรียนไม่ซ้ำวิชาเนี่ยแล้วมันวิชาอะไรเนี่ยที่เรียนแล้วไม่ซ้ำกันเนี่ยแล้วหนุกด้วย
โอ้
เออหนุกหนานบุญบันเทิงด้วย เออนี่ยิ่งเรียนยิ่งบริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆยิ่งรู้แจ้ง เห็นแจ้งยิ่งแทงตลอดยิ่งทำให้เราดำเนินชีวิตได้ถูกต้องตั้งเป้าหมายชีวิตได้เป๊ะ ได้เลย นี่นะจ๊ะ เป๊ะแค่ไหน นู่นถึงที่สุดแห่งธรรมได้ ตอนนี้ชอบมากเลยเนี่ย เสียดายมันจะหมดเวลาเหมือนกันเนี่ย นี่เห็นไหมจ๊ะ
ได้ต่อได้
เอาไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไร การทำหน้าที่แบบทุ่มสุดตัวสุดใจเพื่อให้ถึงเป้า ก็ได้เพิ่มสปีดความเร็วสูง เหมือนกับรถจักรที่ไม่มีเบรก และขับเคลื่อนด้วยความรักในพระพุทธศาสนาอย่างเปี่ยมล้น
สา
ถ้าได้ฟังคุณยายนี่นะ และหลวงพระเดชคุณหลวงปู่เราจะรักพระพุทธศาสนายิ่งกว่านี้วัดร้างไม่จะไม่มี และดีพระจะเป็นวัดลุ่งทีเดียว นี่จ้ะ พระนี่ไม่ใช่จะลดลงมีแต่จะเพิ่มขึ้น ล้นทะลักขยายไปทั่วโลกเลย
ครับ
นี่จ้ะล้นประเทศไปทั่วโลกเลย นี่นะ เสียดายท่านไม่อยู่ซะแล้วนี่
หลวงพ่อรับแขก รับแขกได้
อ๋อเท่าแล้วเนี่ย หลายๆจังหวัดเขาสมัครเข้ามาเป็นตัวเก่ง